AmeliaEarhart นักบินหญิงผู้บุกเบิกท้องฟ้า AmeliaEarhart เป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์การบินเอียร์ฮาร์ตเป็นนักบินหญิงชาวอเมริกันที่สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะผู้หญิงคนแรกที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยตนเองความมุ่งมั่นความกล้าหาญและความรักในท้องฟ้าของเธอทำให้เอียร์ฮาร์ตกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระและความเท่าเทียมกันทางเพศในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 วัยเด็กและการเข้าสู่วงการการบิน AmeliaEarhart เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ค.ศ. 1897 ในรัฐแคนซัส สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เด็กเธอสนใจในกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของผู้หญิงในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นการปีนต้นไม้ขี่ม้าหรือเล่นกีฬาเมื่อเธอได้เห็นการแสดงของนักบินเป็นครั้งแรกในปี 1920 เอียร์ฮาร์ตรู้ทันทีว่าการบินคือความฝันที่เธอต้องการจะตามหาและเพียง1 ปีหลังจากนั้นเธอได้เรียนรู้การบินและซื้อเครื่องบินลำแรกของเธอ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในปี 1928 เอียร์ฮาร์ตกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ร่วมเป็นนักบินในเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแม้ว่าในครั้งนั้นเธอจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักบินแต่ความสำเร็จนี้ทำให้เธอได้รับการยอมรับในวงกว้างว่าเป็นหนึ่งในนักบินหญิงที่กล้าหาญที่สุด แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอียร์ฮาร์ตคือในปี 1932 เมื่อเธอกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพียงลำพังความท้าทายและอุปสรรคที่เธอต้องเผชิญในการบินครั้งนี้มีทั้งสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนและความเสียหายของเครื่องยนต์แต่เอียร์ฮาร์ตยังคงบินต่อไปจนกระทั่งเธอลงจอดอย่างปลอดภัยในไอร์แลนด์ความสำเร็จนี้ทำให้เธอได้รับการยกย่องและรางวัลมากมายจากทั่วโลก การบินรอบโลกและการหายตัวไปอย่างลึกลับ เอียร์ฮาร์ตไม่เคยหยุดความท้าทายเธอตั้งเป้าหมายที่จะทำลายขีดจำกัดของตัวเองและสร้างสถิติใหม่ๆในปี 1937 เอียร์ฮาร์ตเริ่มต้นการเดินทางที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของเธอนั่นคือการบินรอบโลกแม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการบินที่ซับซ้อนและยากลำบากแต่เอียร์ฮาร์ตก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ อย่างไรก็ตามในวันที่ 2 กรกฎาคม 1937 ขณะที่เธอกำลังบินผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกเครื่องบินของเธอขาดการติดต่อกับศูนย์ควบคุมการค้นหาเอียร์ฮาร์ตและนักบินร่วมของเธอเฟร็ดนูแนนถูกดำเนินการอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีใครพบร่องรอยใดๆของเธอจนถึงวันนี้การหายตัวไปของเอียร์ฮาร์ตกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน มรดกของ AmeliaEarhart แม้ว่าการหายตัวไปของเอียร์ฮาร์ตจะเป็นเรื่องลึกลับแต่เธอได้ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ความกล้าหาญและการไม่ยอมแพ้ในการตามหาความฝันของเธอทำให้เอียร์ฮาร์ตกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสมอภาคทางเพศโดยเฉพาะในวงการการบินซึ่งเดิมทีถูกครอบงำโดยผู้ชาย เอียร์ฮาร์ตยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบินหญิงรุ่นใหม่ๆ และผู้หญิงทั่วโลกที่ต้องการทำลายขีดจำกัดทางสังคมเธอเป็นตัวแทนของการท้าทายต่อมาตรฐานของสังคม และการแสวงหาความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้งมูลนิธิ และโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบินและสิทธิสตรีได้ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เอียร์ฮาร์ต สรุป AmeliaEarhart ไม่เพียงแต่เป็นนักบินที่มีความสามารถ แต่ยังเป็นผู้บุกเบิกที่ท้าทายขีดจำกัดของเพศ และสถานะทางสังคมความสำเร็จ และความกล้าหาญของเธอไม่เพียงแต่สร้างประวัติศาสตร์ในการบินเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ และความเสมอภาคที่เธอเชื่อมั่นปัจจุบันเอียร์ฮาร์ตยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลกในการตามหาความฝันและก้าวข้ามข้อจำกัดของสังคม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยจ้า